สวัสดีค่ะ ปิ๊กเล่าเรื่องในวันนี้ ขอเสนอนิทานเรื่อง ป๋าผัว ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราว อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์พูดคุย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปิ๊กเล่าเรื่องด้วยนะคะ เสียงไก่ขันในยามเช้า ปลุกให้หมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนา เริ่มมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง ฟ้าสีหม่น คลี่คลายเป็นแสงทองอ่อน บ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางหมู่บ้านนั้น มีควันไฟลอยกรุ่นออกมาจากครัวหลังบ้าน กลิ่นหอมของข้าวสวยที่เพิ่งหุงใหม่โชยไปทั่ว นั่นคือบ้านของเดือนและสมชาย คู่ผัวเมียที่อยู่กินกันมากว่าสิบปี เดือนเป็นผู้หญิงร่างเล็ก ผิวคล้ำแดดจากการตรากตรำงานในท้องนา ใบหน้าแม้ไม่ได้งดงามจับตาเหมือนสาวในเมือง แต่กลับมีความเรียบง่ายที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความจริงใจ เธอตื่นก่อนใครทุกเช้า หุงข้าว เตรียมกับข้าวง่ายๆ อย่างแกงจืด ผัดผัก ให้ผัวกินก่อนออกไปทำงาน มือเธอหยาบกร้าน เพราะทั้งทำไร่ ทำนา และรับจ้างสารพัด แต่เธอไม่เคยบ่น ไม่เคยโอดครวญ ชาวบ้านต่างรู้กันดีว่า เดือนคือผู้หญิงที่ซื่อสัตย์และอดทนที่สุดในหมู่บ้าน ตรงกันข้ามกับเดือนคือ สมชาย ผัวของเธอ เป็นชายร่างใหญ่ รูปร่างสูงกำยำ ผิวเข้มจากแดด แต่แววตากลับแข็งกระด้าง เขาเป็นช่างไม้ มีฝีมือพอตัว ใครๆก็เรียกใช้เวลาอยากทำประตู โต๊ะ หรือเก้าอี้ แต่ปัญหาของสมชายคือ นิสัยกร่าง ปากเสีย และติดเหล้า พอได้เงินค่าจ้างมา ก็มักจะเอาไปละลายในวงไพ่หรือวงเหล้ากับพวกเพื่อนขี้เมา กลับบ้านไม่ค่อยตรงเวลา และบ่อยครั้งก็ปล่อยให้เมียต้องดิ้นรนหาเงินเลี้ยงลูก เลี้ยงครอบครัวเอง ผู้หญิงอย่างเดือนน่ะเหรอ มันก็แค่แม่บ้านแก่ๆ วันๆมีแต่ขี้เถ้าเกาะมือ สมชายเคยพูดลอยๆในวงเหล้า เสียงหัวเราะของพวกเพื่อนดังขึ้น พร้อมแก้วเหล้าที่ชนกัน คำพูดแบบนั้นแหละที่ชาวบ้านเขาเอาไปซุบซิบว่า สมชายไม่รู้จักเห็นค่าของเมียตัวเอง ทั้งๆที่เดือนนี่แหละ ที่คอยประคับประคองบ้านหลังนี้ให้อยู่รอด เช้าวันนั้นหลังจากเดือนเตรียมข้าวของเสร็จ เธอยกปิ่นโตกับข้าววางไว้บนโต๊ะไม้ผุๆ แล้วเรียก พี่สมชายมากินข้าวก่อนจะได้ไปทำงาน สมชายเดินออกมาจากห้องนอน ตาแดงก่ำเพราะเหล้าค้างจากคืนก่อน เขาหาววอดวอด ก่อนจะทิ้งตัวนั่งลงบนเก้าอี้เสียงดังปึง ปากบ่นอุบอุบ เออเออเร็วๆหน่อยหิวจะตายอยู่แล้ว เดือนยกชามใส่แกงจืดวางตรงหน้า แต่สมชายกลับทำหน้าหงิก นี่กินอะไรของมึงทุกวันวะ แกงจืด ผัดผัก ไม่เบื่อบ้างหรือไง กูอยากกินอย่างคนรวยมั่ง คำพูดนั้นทำให้เดือนเงียบ เธอไม่ได้เถียง แต่ใจมันเจ็บ เธอคิดในใจ เงินที่พี่ได้มาก็เอาไปเทเหล้าหมด แล้วจะเอาที่ไหนมาซื้ออาหารหรูๆ แต่ปากก็เอ่ยเพียงเบาๆ ของที่มีวันนี้มันก็สุดความสามารถของฉันแล้วพี่ สมชายตวัดตามอง แล้วก็หัวเราะเยาะ แล้วตักแกงเข้าปากเสียงดังซูดซูด ไม่สนใจว่าเมียจะน้อยใจแค่ไหน ทั้งสองคนเป็นอย่างนี้มานาน เดือนคือเมียที่อดทน ยอมทนทั้งคำพูดแรงๆ และการกระทำที่ไม่เห็นค่าของสมชาย ส่วนสมชายก็ใช้ชีวิตตามใจ ไม่เคยสนว่าเมียจะเหนื่อยแค่ไหน ไม่เคยถามว่าเงินพอใช้หรือไม่ เพราะในสายตาของเขา เดือนก็แค่ เมียแก่ๆ ที่ไม่มีใครเอาแล้ว แต่สิ่งที่สมชายไม่เคยรู้เลยก็คือ การดูถูกเมีย การไม่เห็นค่าคนที่คอยซักเสื้อ ต้มข้าว และทนด่าทุกวันนั้นกำลังสะสมเป็นรอยร้าวในใจของเดือน และรอยร้าวนั้นกำลังรอวันที่จะแตกหัก
หลังจากอยู่กินกันมาเป็นสิบปี เดือนก็ยังคงเป็นเมียที่ตื่นเช้าหุงหาข้าว ทำงานบ้าน รับจ้างสารพัด เพื่อให้บ้านหลังเก่าๆนี้ยังคงมีข้าวปลาอาหารวางบนโต๊ะ เธอไม่เคยหยุดพัก ไม่เคยเห็นแก่ตัวแม้แต่วินาทีเดียว แต่สิ่งที่ได้กลับมาจากสมชายคือ เสียงบ่น เสียงด่า และความไม่พอใจ การด่าทอ จนวันหนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น สมชายได้รับงานซ่อมแซมร้านขายเสื้อผ้าเล็กๆ ในตลาดอำเภอ เขาต้องไปทำทุกวันหลังเลิกงานช่างไม้ ตอนแรกก็เป็นงานธรรมดา แต่แล้ว สายตาของเขาก็ไปสะดุดเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อมะปราง อายุเพียงยี่สิบต้นๆ รูปร่างอวบอิ่ม ผิวขาวโพลน ตากลมโตเป็นประกาย เสียงหัวเราะหวานๆทำให้ผู้ชายแทบทุกคนที่เดินผ่านร้านต้องเหลียวมอง มะปรางไม่ใช่สาวธรรมดา เธอรู้วิธีใช้สายตาและรอยยิ้มยั่วยวน เพื่อให้ผู้ชายหลงติดกับ วันนั้นมะปรางเดินเข้ามาหยอกเล่นกับสมชายตอนที่เขากำลังเลื่อยไม้ พี่จ๊ะ ขยันจังเลย ทำงานหนักๆแบบนี้ เมียไม่สงสารบ้างเหรอ สมชายหัวเราะพร้อมยืดอกขึ้น ทำเป็นคนมีค่า เมียมันไม่ค่อยรู้จักดูแลหรอก นิสัยบ้านๆ ไม่เหมือนสาวสมัยใหม่อย่างคนสวยๆแถวนี้ มะปรางทำตาโต ยิ้มหวาน งั้นพี่ก็มาดูแลหนูสิจ๊ะ ฉันจะทำให้พี่สบายใจกว่าที่บ้านพี่แน่นอน เพียงคำพูดนั้น หัวใจสมชายเหมือนถูกปลุกให้หลงตัวเองอีกครั้ง เขามองมะปรางเหมือนของใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ลืมทันทีว่าเดือนคือเมียที่เคียงข้างเขามาทั้งชีวิต นับจากวันนั้น สมชายเริ่มกลับบ้านดึก อ้างว่ามีงานซ่อมไม้ไม่เสร็จบ้าง มีเพื่อนชวนไปดื่มบ้าง แต่แท้จริงแล้ว เขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับมะปราง กินเหล้า กินกับแกล้ม และหัวเราะคิกคักกันในร้านอาหารริมตลาด คืนหนึ่ง เดือนนั่งรอที่ระเบียงบ้านจนเที่ยงคืน ไฟตะเกียงริบหรี่แทบจะดับ แต่สมชายยังไม่กลับ เธออดทนจนหลับไปทั้งน้ำตา พอตื่นมาก็เจอเงินในกล่องเก็บหายไปหลายร้อยบาท นี่ฉันบ้าหรือเปล่า ที่ยังทนอยู่กับผู้ชายแบบนี้ เดือนพึมพำกับตัวเอง แต่ก็ยังไม่กล้าตัดใจ เพราะหัวใจเธอยังมีคำว่า ครอบครัวผูกมัดอยู่ แต่เรื่องไม่ได้หยุดแค่เงินหาย สมชายเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด เขามีกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงติดเสื้อมา บางครั้งก็มีรอยลิปสติกที่คอ เดือนถาม เขากลับโวยใส่ กูเหนื่อยจากงาน ยังต้องมาเจอคำถามซักไซ้ของมึงอีก อย่ามายุ่งกับกูได้ไหม คำพูดที่ทำลายหัวใจของเดือน เธอทำได้แต่นิ่งเงียบ แต่น้ำตาไหลออกมาเองโดยไม่รู้ตัว จนมาถึงวันที่อับอายที่สุด วันนั้นเป็นวันที่มีตลาดนัดใหญ่ของอำเภอ ชาวบ้านแทบทั้งหมู่บ้านต่างไปจับจ่ายซื้อของ เดือนก็ไปเช่นกัน เธอเดินหิ้วตะกร้าเก่าๆ หวังจะซื้อผักกับเนื้อหมูมาทำอาหาร แต่แล้วสายตาก็เห็นภาพที่ทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน สมชายนั่งโอบกอดมะปรางอยู่ที่ร้านเหล้าหน้าตลาด ทั้งสองหัวเราะเสียงดัง จนคนทั้งร้านหันไปมอง บางคนถึงกับเอามือป้องปากกระซิบ นั่น เมียหลวงนะสิ เห็นไหม เดือนไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว เดือนยืนแข็งเหมือนถูกตอกตะปูลงพื้น มือกำตะกร้าจนสั่น แต่ไม่รู้จะเดินเข้าไปหรือหันหลังกลับดี เสียงหัวเราะของสมชายกับมะปรางดังลั่น เมียเก่ากูก็แค่ผู้หญิงเฉยๆนั่นแหละ อยู่กับอูมานานจนกูเบื่อจะแย่แล้ว ของใหม่มันสดกว่า <laughs> คำพูดนั้น ดังก้องไปทั่วคนทั้งตลาดได้ยินดังชัด และแน่นอนว่าเดือนก็ได้ยินเต็มสองหู ใบหน้าเธอซีดขาว ร่างกายสั่นสะท้าน น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่เธอกัดฟันแน่น ไม่ร้องไห้โวยวายต่อหน้าคนในตลาด เพราะศักดิ์ศรีของเธอยังเหลืออยู่ ชาวบ้านหลายคนส่ายหัว พูดกันเสียงดังพอให้เดือนได้ยิน นี่แหละ กรรมของคนดีที่ดันได้ผัวเลว ผัวก็ตัวดีจะเสียเมียดีๆไปเพราะความอยากได้มากๆไม่รู้จักพอ และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของความร้าวลึก ที่จะพาให้เรื่องราวยิ่งแรงขึ้นจนถึงวันที่เดือนตัดสินใจลุกขึ้นเพื่อตัวเอง หลังจากเหตุการณ์อับอายในตลาด วันที่เดือนเห็นผัวของตัวเองกอดหญิงคนใหม่ต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน หัวใจเธอก็เหมือนถูกฉีกออกเป็นสิ่งเสี่ยง คืนนั้นเดือนกลับมาบ้านทั้งน้ำตา นั่งกอดลูกเล็กไว้แน่น เด็กน้อยถามด้วยเสียงไร้เดียงสา แม่ พ่อไปไหน ทำไมไม่กลับบ้าน เดือนก้มหน้ากลืนก้อนสะอื้นในคอ ถ้าจะตอบตามจริงก็คือ พ่อไปเมามายกับผู้หญิงอื่น แต่จะพูดออกไปได้อย่างไร ในเมื่อเด็กยังไร้เดียงสา เธอตัดสินใจรอ รอจนเกือบสว่าง เสียงฝีเท้าสเปกสปะก็ดังขึ้นหน้าบ้าน สมชายกลับมาในสภาพเมามาย เสื้อยับยู่ยี่ กลิ่นน้ำหอมผู้หญิง ติดเนื้อกายจนฟุ้ง เดือนทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอลุกขึ้นแล้วตวาดเสียงดัง น้ำเสียงเต็มไปด้วยความคับแค้น พี่สมชาย พี่คิดว่าฉันโง่นักหรือไง คิดว่าฉันไม่รู้ว่าพี่ไปทำอะไรที่ตลาดเมื่อวาน คนทั้งหมู่บ้านเขาเห็นกันหมดแล้วนะ สมชายชะงัก หันมามองด้วยสายตาเหยียดหยาม ก่อนหัวเราะเสียงดังลั่น เออ กูไปกับคนอื่น แล้วมันผิดตรงไหนวะ กูเบื่อมึงเต็มทนและอีเดือน วันๆเอาแต่หุงข้าว ล้างจาน ทำหน้าเซ็งๆเหมือนคนแก่ มึงมันไม่สดชื่นเหมือนมันดอกร็อก คำพูดนั้นเหมือนค้อนทุบกลางอก เดือนน้ำตาไหลพราก แต่เธอกัดฟันแน่น เธอพยายามอดทนเพราะไม่อยากให้ครอบครัวแตกแยก แต่สิ่งที่ได้ตอบแทนคือการถูกเหยียบย่ำต่อหน้าต่อตา เธอถามกลับด้วยเสียงสั่นสะท้าน พี่ลืมหรือยัง ว่าใครซักผ้าให้พี่ทุกวัน ใครหุงข้าวให้พี่กิน ใครอดมื้อกินมื้อ เพื่อเก็บเงินส่งลูกเรียน หรือพี่คิดว่าผู้หญิงสวยๆอย่างมะปราง มันจะยอมลำบากอยู่กับพี่จริงๆหรอ กูไม่อยากได้เมียแม่ศรีเรือนแบบมึงแล้วโว้ย กูอยากได้เมียที่มันทำให้กูสนุก กูมีความสุข ไม่ใช่เมียที่ทำให้กูน่าเบื่อเหมือนนั่งจ้องกองฟืนทุกวัน เสียงทะเลาะดังลั่นบ้าน จนเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงได้ยิน บางคนถึงกับแอบมองผ่านรั้วไม้ ชาวบ้านกระซิบกระซาบกันว่า นี่แหละ สันดานผัวแท้ๆ มีเมียดีอยู่กับตัวแท้ๆ ยังไม่รู้จักพอ
คืนนั้นเดือนร้องไห้ทั้งคืน น้ำตาชุ่มหมอน แต่ในความเจ็บปวดก็มีไฟแห่งความโกรธปะทุขึ้น เธอเริ่มถามตัวเอง ฉันทนมานานแค่ไหนแล้ว ทำไมฉันต้องให้ผู้ชายเลวๆแบบนี้ มาทำลายคุณค่าของฉัน ฉันเป็นเมีย ไม่ใช่ขี้ข้าของมัน เช้าวันรุ่งขึ้น สมชายไม่กลับบ้านอีก เขานอนค้างที่ห้องเช่าของมะปราง เดือนไม่ได้ตาม ไม่ได้โวยวาย แต่เลือกที่จะเก็บเงียบ เธอเริ่มไม่พูดกับสมชายอีกต่อไป แม้เขาจะกลับบ้านบ้างในบางวัน แต่ทุกครั้งก็เต็มไปด้วยคำด่า คำเหยียดหยาม จนกระทั่งวันหนึ่ง สมชายกลับมาบ้านในสภาพเมามาก กอดคอมะปรางเดินเข้ามาในลานบ้าน ต่อหน้าต่อตาลูกและเมีย มะปรางหัวเราะคิกคัก ทำเสียงเย้ยหยัน นี่หรือเมียพี่สมชาย โถ ฉันเห็นแล้วสงสารนะ อยู่กับพี่มานานแต่ไม่รู้จักแต่งเนื้อแต่งตัวเลย หน้าตาก็แก่เกินวัย เหมือนแม่บ้านขี้เหร่คนหนึ่ง คำพูดนั้นเป็นเหมือนไฟที่จุดขึ้นกลางอก เดือนน้ำตาหยุดไหลทันที กลายเป็นไฟโกรธที่ลุกโชน เธอลุกขึ้นตวาดสุดเสียง มะปราง แกอย่ามาดูถูกฉัน ฉันอาจจะไม่สวย ไม่ขาว ไม่อวบเหมือนแก แต่ฉันนี่แหละ ที่ทำให้สมชายมีบ้านให้อยู่ มีข้าวให้กิน ส่วนแกมันก็แค่ผู้หญิงไม่ดี แย่งผัวชาวบ้าน มะปรางชะงักเล็กน้อย แต่ยังหัวเราะเยาะเย้ย แล้วไงล่ะ สุดท้ายพี่สมชายก็เลือกฉัน ไม่ได้เลือกแกนี่ สมชายพยักหน้าเห็นด้วย พลางหัวเราะเสียงดำใส่ ใช่ กูเลือกมัน เพราะมันทำให้กูสุข กูไม่อยากทนอยู่กับเมียอย่างมึงอีกแล้ว ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงทะเลาะต่างมามุงดู บางคนเริ่มซุบซิบ เสียงประนามดังขึ้น อายไหมนั่น ผัวหน้าด้าน พาเมียน้อยเข้าบ้านตัวเอง เดือนนี้น่าสงสารจริงๆ อดทนทำงานแทบตาย สุดท้ายก็ถูกเหยียบย่ำต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน บรรยากาศเต็มไปด้วยความชิงชังและเวทนาต่อเดือน แต่ในใจของเธอครั้งนี้ ไม่ได้มีแต่ความเจ็บอีกแล้ว มันเต็มไปด้วยความแน่วแน่ที่จะไม่ทนอีกต่อไป
หลังจากคืนที่สมชายพามะปรางเข้าบ้านต่อหน้าต่อตาลูกเมีย และถูกชาวบ้านซุบซิบด่าทอเสียงดัง วันนั้นเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้าย ที่ทำให้หัวใจของเดือนแตกหักไม่มีชิ้นดีอีกต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้น เดือนตื่นขึ้นมาด้วยแววตาที่แข็งกร้าวกว่าที่เคย เธอไม่ได้ร้องไห้อีกแล้ว น้ำตาที่เคยหลั่งออกมาแทบหมดสิ้นแปรเปลี่ยนเป็นไฟโกรธและศักดิ์ศรี เธอหันไปบอกลูกสองคนด้วยเสียงหนักแน่น ลูกเอ๋ย ตั้งแต่วันนี้ไป แม่จะไม่ยอมให้ใครมาดูถูกเราอีกแล้ว ต่อให้เป็นพ่อของลูก แม่ก็ไม่ทน
บ่ายวันนั้น สมชายกลับมาบ้านในสภาพเหมือนเดิม เมาเหม็นเหล้า ใบหน้ายิ้มเยาะสะบัดกุญแจใส่มือเมียเหมือนเป็นนายของบ้าน เดือนยืนดักรออยู่กลางลาน แววตาคมกริบเหมือนมีมีด พี่สมชาย เธอพูดเสียงดังฟังชัด ฉันทนมานานพอแล้ว วันนี้ฉันจะไม่ใช่เมียพี่อีกต่อไป สมชายชะงักก่อนหัวเราะเยาะ <laughs> มึงจะมีปัญญาไปไหนด้วยวะอีเดือน ผู้หญิงอย่างมึงไม่มีใครเอาหรอก มึงก็ต้องคลานกลับมาหากูอยู่ดี เดือนตวัดตามอง น้ำเสียงเฉียบขาด จำไว้ให้ดีนะพี่ ฉันอาจจะจน อาจจะไม่มีอะไรเหมือนผู้หญิงอื่น แต่สิ่งที่ฉันมีคือศักดิ์ศรีและความอดทนที่พี่ไม่เคยเห็นค่าเลย ฉันไม่ใช่ขี้ข้า ไม่ใช่ทาสที่พี่จะมาเหยียบย่ำเล่น เสียงชาวบ้านที่ยืนมุงอยู่ตรงรั้วต่างฮือฮา หลายคนถึงกับพยักหน้าเห็นด้วย บางคนพูดขึ้นเสียงดัง ดีแล้วเดือน ลุกขึ้นสู้เถอะ ผู้หญิงดีๆอย่างเธอไม่ควรต้องทนอีกต่อไปแล้ว สมชายหน้าแดงด้วยความโกรธ ตวาดกลับ แล้วมึงจะไปอยู่ที่ไหน กูถามจริง มึงจะเลี้ยงลูกยังไงโดยไม่มีเงินของกู เดือนยืดอก สูดลมหายใจลึก ก่อนประกาศก้อง ฉันจะเริ่มใหม่ด้วยสองมือนี้ ฉันทำงานเป็น ฉันค้าขายได้ ฉันไม่กลัวความลำบาก แต่สิ่งที่ฉันกลัวที่สุดคือ อยู่กับผัวเลวที่ไม่เห็นค่าฉัน ทันใดนั้น เธอหันหลังเข้าไปเก็บเสื้อผ้า หยิบข้าวของเพียงไม่กี่ชิ้น หอบลูกสองคนออกมาโดยไม่หันกลับไปมอง สมชายได้แต่ตะโกนด่าตามหลัง ไปเลย ไปให้พ้น กูไม่แคร์มึงหรอกอีเดือน แต่ลึกๆในใจ เขารู้สึกโหวงเหวงอย่างประหลาด เดือนย้ายไปอยู่กับน้องสาวที่ในตัวอำเภอ เธอเริ่มจากการช่วยขายของในตลาด หาบผัก หิ้วผลไม้ ตะโกนขายเสียงดังไม่อายใคร เสียงผู้หญิงเล็กๆคนนั้น กลับกลายเป็นพลังที่สะกดคนซื้อ ผักสดจ้า ราคาถูกๆจ้า ช่วยอุดหนุนแม่เลี้ยงเดี่ยวหน่อยนะจ๊ะ คำว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวทำให้หลายคนสงสารและชื่นชม ต่างพากันอุดหนุน เธอจึงค่อยๆเก็บหอมรอมริบ เปิดแผงเล็กๆเป็นของตัวเอง จากคนที่เคยถูกมองว่าแค่เมียบ้านๆ วันนี้เดือนเริ่มมีเงินพอซื้อเสื้อผ้าดีๆใส่ มีรอยยิ้มที่สดใสขึ้นทุกวัน ชาวบ้านในตลาดเริ่มพูดกันว่า นี่แหละ ผู้หญิงใจเด็ด เลือกศักดิ์ศรีเหนือผัวเลว ฝ่ายสมชายกลับตรงกันข้าม หลังจากเดือนทิ้งไป เขาคิดว่าชีวิตจะสุขสบายกับมะปราง แต่ไม่กี่เดือนถัดมา มะปรางก็เริ่มเผยท่าแท้ เธอขอเงินไม่หยุด ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ซื้อทอง ซื้อเสื้อผ้าใหม่ทุกสัปดาห์ สมชายต้องขายข้าวของในบ้าน จำนำเครื่องมือช่างไปจนหมด วันหนึ่งเขาบ่นว่าไม่มีเงินให้แล้ว มะปรางถึงกับปาของใส่หน้า ตะโกนลั่น พี่มันก็แค่คนแก่หัวโบราณ ถ้าไม่มีเงินให้ แล้วฉันจะอยู่ไปทำไม เพียงไม่กี่วันต่อมา มะปรางก็หายไปพร้อมผู้ชายวัยรุ่นที่หน้าตาดีกว่า และมีเงินมากกว่า ทิ้งสมชายให้นอนเมาหมดสภาพอยู่ในห้องเช่าโทรมๆค่ำวันหนึ่ง สมชายเมาเดินโซสัดโซเซกลับมาที่หมู่บ้าน หวังจะได้เจอเดือนอีกสักครั้ง เขาเดินผ่านตลาด เห็นแผงผักของเดือน คนมุงเต็มไปหมด เสียงหัวเราะของเดือนดังก้อง เธอกำลังขายของด้วยรอยยิ้ม แววตาเต็มไปด้วยพลังและความภูมิใจ สมชายยืนมองอยู่ไกลๆ ใบหน้าซีดเซียวเหมือนคนสิ้นหวัง เขาอยากเดินเข้าไป แต่กลับถูกเสียงชาวบ้านซุบซิบแทงใจ นั่นแหละ ผลกรรมของผัวเลว ทิ้งเมียดีๆ ไปหาผู้หญิงไม่รักจริง สุดท้ายก็เหลือแต่ความว่างเปล่า สมชายก้มหน้าหลบ ไม่กล้าแม้แต่จะสบตาเดือนอีก หลังจากเดือนประกาศตัดขาดสมชาย และพาลูกไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทุกอย่างรอบตัวของเธอก็ค่อยๆดีขึ้นอย่างชัดเจน จากแม่บ้านที่เคยถูกด่าทอ ถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรี กลับกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวใจแกร่ง ที่ใครๆก็ชื่นชม เธอขายผัก ขายผลไม้จนมีเงินเก็บ เปิดร้านขายของชำเล็กๆได้เอง ทุกเช้า เดือนจะยืนยิ้มต้อนรับลูกค้า เสียงหัวเราะสดใสดังก้องไปทั่วตลาด ชาวบ้านต่างเอาใจช่วย บอกกันว่า นี่แหละ ผู้หญิงสู้ชีวิตจริงๆ ไม่ต้องง้อผัวเลวให้เสียเวลา ในขณะที่เดือนกำลังเติบโตอย่างสง่างาม สมชายกลับร่วงหล่นลงเหวแห่งความพังพินาศ หลังจากมะปรางหนีไป สมชายแทบไม่เหลืออะไร เงินทองหมดเกลี้ยง เครื่องมือช่างที่เคยใช้ทำงาน ก็ถูกขายไปเพราะความเมา บ้านที่เคยอยู่ก็รกร้าง เขากลายเป็นแค่ขี้เมาข้างถนน ที่ไม่มีใครเหลียวแล ทุกครั้งที่เขาเดินผ่านหมู่บ้าน เด็กๆยังหัวเราะเยาะ ดูสิ นั่นผัวขี้เมา ผัวเลวที่เมียทิ้ง <laughs> ผู้ใหญ่ก็ซุบซิบ เวรกรรมมีจริงนะ คนที่เคยยกตนข่มเมีย วันนี้เหลือแต่ซาก สมชายอับอายจนไม่กล้ามองหน้าใคร เขาอยากย้อนเวลากลับไปแก้ไข แต่ทุกอย่างสายเกินไปแล้ว วันหนึ่ง เขาเมาจนล้มพับอยู่ข้างถนนหน้าตลาดที่เดือนตั้งร้านขายของ เสียงชาวบ้านวิพากษ์วิจารณ์ดังระงม เห็นไหม นี่แหละผลของผัว ที่คิดว่าผู้หญิงดีๆ จะยอมและทนอยู่กับมันตลอดไป เดือนยืนมองภาพตรงหน้า ใจหนึ่งก็สงสาร เพราะครั้งหนึ่ง เขาเคยเป็นคนที่เธอรัก แต่ความเจ็บปวดที่เคยได้รับยังฝังแน่น เธอพูดออกมาเสียงดังต่อหน้าทุกคน นี่คือผลกรรมของคนที่ไม่รู้จักเห็นค่าของเมีย ผัวดีๆ มีเมียดีๆ แต่กลับคิดนอกใจไปหาผู้หญิงที่ไม่รักจริง สุดท้ายก็เหลือแต่ความว่างเปล่า เสียงผู้คนรอบข้างปรบมือ เสียงฮือฮาสะใจดังขึ้นทันที สมชายก้มหน้ากับพื้น น้ำตาคลอ เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาสูญเสียไปไม่มีทางได้กลับคืนมาอีกต่อไป ไม่ว่าจะร่ำไห้หรือร้องขอขนาดไหน เดือนก็จะไม่หันกลับไปหาเขาอีกแล้ว เดือนก้าวเดินต่อไปอย่างสง่าผ่าเผย เธอเลี้ยงลูกด้วยสองมือ จนวันหนึ่ง ลูกๆเติบโตขึ้นด้วยความภูมิใจในแม่ พวกเขาบอกเสมอว่า แม่คือผู้หญิงที่เข้มแข็งที่สุดในโลก แม่ไม่ยอมให้ใครมาดูถูกอีกต่อไป และทุกครั้งที่เดือนเดินผ่านผู้คนในตลาด ทุกสายตาจะมองเธอด้วยความชื่นชม ไม่ใช่ความเวทนาอีกต่อไป ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าคิดว่าคนที่รักเราจะอยู่กับเราไปตลอด ความรักต้องการการดูแล ไม่ใช่การเหยียบย่ำ ถ้าไม่เห็นค่า วันหนึ่งเขาอาจทิ้งไปโดยไม่หันกลับมา ศักดิ์ศรีสำคัญกว่าการทนอยู่กับสิ่งเลวร้าย เดือนเลือกที่จะจากไปเพื่อรักษาคุณค่าของตัวเองและลูกๆ นี่คือการตัดสินใจที่เจ็บปวดแต่ทรงพลัง ผลกรรมของความนอกใจมักย้อนกลับมาแรงเสมอ สมชายได้ชิมรสของความพังพินาศ เพราะเขาเลือกความใคร่ชั่วคราวแทนความรักที่มั่นคง ผู้หญิงทุกคนมีพลังในตัวเอง แม้จะเคยถูกดูถูก เหยียดหยาม แต่ถ้าลุกขึ้นยืนด้วยสองมือ วันหนึ่งจะกลายเป็นผู้หญิงที่ใครๆต้องชื่นชม สุดท้ายนี้ นิทานเรื่องป๋าผัว สอนเราว่า อย่าเห็นแก่ของใหม่จนลืมของดี อย่าคิดว่าคนที่รักเราจะทนอยู่กับเราได้ตลอดไป หากเราไม่เห็นค่าเขาเลย สุดท้ายสิ่งที่เหลืออยู่คือความว่างเปล่า และความเสียใจที่ไม่มีวันย้อนคืน